โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มีสูบลูกค้าส่งมาอีกแล้วนะครับ ก็ติดงาน ทำสวนหลายวันนะครับ ไม่ได้แกะอันนี้ก็มาถึงสองสามวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแกะ ให้เพื่อนๆดูนะครับผม แพ็กกิ้งมาแบบนี้เลยนะครับ คือเราจะกรีด นี่นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าส่งมาบอกว่า แกะประกอบเองแล้วครับ แต่ ใช้งานไม่ได้นะครับ เลยส่งมาให้ดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไร จัดไปครับผม แต่ปัญหาคร่าวๆนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นที่ หัวสูบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหัวสูบรุ่นเก่านะครับ เป็น หัวสูบที่ใช้ แหวนล็อกนะครับ ไม่ใช่เกลียวนะครับ จะลองแก้ปัญหาดูก่อนครับว่าได้หรือไม่ ถ้าแก้ไม่หายก็จะเปลี่ยนหัวสูบให้นะครับ อืมแพ็คแน่นเลยครับแกะยากมาก นี่นะครับ คือต้องฉีกออกแบบนี้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับมาดูกันครับผม แกะมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีหัวนะครับ เดี๋ยวทำการแกะนะครับ ก็ รู้สาเหตุแล้วครับทำการแกะเลยนะครับว่า ซ่อมตรงไหนบ้างไปเลยครับ โอเคนะครับ ถอดมาเรียบร้อยแล้วจะลองเปลี่ยนหัวอยู่นะครับ เปลี่ยนตัวสีดำๆนี้เป็น เป็นปอมนะครับบอมขาวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเปลี่ยนดูนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนหัวนะครับผมโอเคครับไปครับ โอเคนะครับ ถอดมาแล้วก็จะลอง เปลี่ยนหัวใส่ตัวบอมขาวๆนี้ดูนะครับ ว่าเจ้าของก็ใส่ตัวสีดำมานะครับมันจะ เปลี่ยนโอลิงไว้ด้วยครับผม นี่นะครับ จะเปลี่ยนโอลิงให้ด้วยครับ เปลี่ยนให้ยกชุดไปเลยครับผม นี่ครับ ไม่ใช่นะครับผม ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวใหญ่น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับตัวเล็กน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า มีอะไรที่สั่งมาซ่อมให้ลูกค้าเขาก่อนเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งพอดีนะครับตัวบอมสีขาวๆนี่นะครับ โอเคนะครับผม ใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่ตัวล็อกนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับตัวล็อก นี้แล้วก็ ให้มันอยู่ในร่องมันนะครับผม เรากดเข้าเลยครับ ใช้มือกดเข้าก็ได้นะครับ หรือไม่ถ้าไม่เข้าก็ใช้ครีมนะครับกดไปดู โอเคนะครับ เข้าแล้วก็ลองหมุนดูนะครับเข้าล็อกไหมโอเคนะครับผม ไปครับไปประกอบกันเลยครับผม โอเคนะครับทำการซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับผม ชุดโอลงโอลิงที่มากับสูบนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น หัวสูบให้นะครับผม นี่นะครับ ของลูกค้าที่ใส่มากับสูบนะครับ เป็นลูกยางตัวดำนี้นะครับ หัวสูบเปลี่ยนเป็นตัวบอมนะครับ ตัวสีขาวๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการ test นะครับ ก็ดูยากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าเข็มมัน ปลายมันหักนะครับ ผม ก็คือจะทำการอุดปลายนะครับ แทนใช้ใช้สายนะครับ ขอ test ที่ สี่พัน พี เอส ไอ นะครับผม โอเคครับ ไปครับ โอเคนะครับผม อันนี้น่าจะ สี่พัน กว่านะครับ เพราะว่า เข็มปลายหักนะครับผม ก็เลยดูยากนะครับ ปลายล้มนะครับ โอเคครับ ส่งงานครับผม